นี่ครับหนึ่งกล่องวันนี้ครับเป็นพระ เช่าออนไลน์นะครับมาแกะดูกันเลยแล้วกัน นี่ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็คือแบ่งพี่ๆมาทางออนไลน์นะครับ ชุดนี้เป็นแท้ทันหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม มาดูกันเลย นี่ครับสามองค์ บอกเลยว่าชุดนี้สุดนะ นี่ สามองค์นะครับ องค์แรก องค์แรกเป็นสมเด็จเกศยาวครับ นี่ สมเด็จเกศยาวเป็นพระยุคแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยถึงสองห้าศูนย์เก้า องค์เนี้ยลองดูนะนี่เพราะผมเห็นจากภาพนะครับว่าองค์เนี้ย มีพลอยเยอะมาก เห็นไหมครับ น้อยองค์นะที่มีพลอยเยอะขนาดนี้นะครับทั้งองค์เลยเห็นไหม ดูดิ ทั่วองค์เลยนะครับพลอยเสกเยอะขนาดนี้นะครับน้อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็น ว่านอันนี้ก็เป็นว่านนะครับแต่มีพลอยเยอะ นี่เห็นไหม อ่าเป็นว่าองค์นี้สวยจริง นี่ฝากเลี่ยมได้นะใครแบบอยากให้ผมเลี่ยมให้เลี่ยมให้ได้นะครับองค์นี้ ค่าเลี่ยมร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบบาทครับเลี่ยมกันน้ำ เอาเป็นว่าสวยน่าใช้ให้องค์นี้นะครับมีปิดทองด้วยแล้วก็โรยเป็นมีโรยพลอยเยอะนะครับอ่ะ องค์นี้แบ่งบูชาแบ่งเลยนะครับแบ่งบูชา เอาสองพัน เจ็ดร้อยรวมส่งพอ พอเยอะด้วยแล้วก็แบ่งเบากว่าเป็นพันครับ คุ้มกันนี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะมีองค์เดียวนะรวยพอเยอะขนาดนี้นะครับไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะครับว่าจะได้มาอีกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้มีองค์เดียวเลย เราเพิ่งได้องค์เดียวเลยที่ว่ามีพอเยอะขนาดนี้ครับองค์ต่อไปองค์ต่อไปเป็นศิวลีพิมพ์กลาง องค์นี้สวยมากหน้าเนื้อชัดเลยครับหน้าสวยแล้วก็ผิวผิวสวยเก่าถึงยุคครับ เป็นลงรักนี่เป็นลงรักนะครับปิดทอง องค์นี้ พระศิวลีพิมพ์กลางลงรักปิดทองนะครับ พุทธก็เป็นศิวลียุคแรกเลยเห็นไหมสังเกตดูปิดทองเต็มเลยนะ ปิดทองทองเก่านะครับเห็นไหมหลุดรอบมาแล้วนะครับเป็นพระยุคต้นปีสองพันห้าร้อยเลยยุคแรกๆเลย ศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยครับน่าใช้ไหมครับแบบนี้ องค์นี้ผมแบ่งบูชาครับ ปกติผมแบ่ง สองพันห้าร้อย องค์นี้เอาเอา สองพันสามร้อย แล้วกันนี่อืม เดี๋ยวเอาไม่ลดครับสวยฟอร์มนี้คือ สองพันห้าร้อย ได้เลยพี่ๆ สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย กำลังดีเลย อืมสวยเก้าแล้วพระคือผิวดีครับพิมพ์เต็มผิวดี นะศิวลี พิมพ์กลางยุคแรก อ่ะเอา สองพันสามร้อย พอแล้วกัน องค์สุดท้ายทีเด็ดเลยนี่ สมเด็จ หลังวัดบ้านแคครับสมเด็จหลังยันวัดบ้านแควัดบ้านแคก็คือวัดลุงวัดโคสิตารามครับ นี่หลังจุดตรงนี้นะครับวัดโคสิตารามอ่าชื่อเดิมคือชื่อวัดบ้านแคครับ อันนี้เป็นสมเด็จรุ่นสมเด็จหลังวัดบ้านแคนะครับ นี่ มีลงหนังสือชัดเจนและรุ่นนี้นะครับเจอน้อยองค์นี้องค์แรกที่ผมเคยได้มาแบ่งเลยนะ แล้วดูสภาพดิโคตรสวยโคตรเดิมเลย สวยมากหน้าเนื้อชัดเลยนะครับ นี่เราชื่อวัดชัดเจนเลยปั๊มนะครับอ่ะโอเคนะก็ใครสนใจได้นะครับทักไลน์นี่ผมขึ้นตรงนี้ให้นะครับ T U N G F C แปด นะครับก็โอเคใครดูคลิปแรกนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์และคอมเมนต์ให้ด้วยนะใครแชร์ให้คอมเมนต์ให้ขอบคุณมากๆครับวันนี้สวัสดีครับ